ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมก็คือดาวราหูนั่นเองครับการที่ดาวราหูของคุณนั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าเจออิทธิพลของดาวพุธโคจรเข้ามาเพ่งเล็งกันแบบนี้เรียกว่าพุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกันเวลามาจ้าเอ๋กันแบบนี้ก็เปรียบเสมือนกับศัตรูมาเผชิญหน้ากันนะครับมันก็เลยสื่อถึงในลักษณะของการห้ำหั่นกันเพราะดาวพุธเองก็แข็งแรงมากเท่ากับว่าราหูเองเจอกับศัตรูที่แข็งแรงมากจากดาวพุธที่ได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวพุธที่ได้ทั้งตำแหน่งมหาอุดเกิดขึ้นนั่นเอง มันก็เลยบั่นทอนให้ชาวราศีกุมเองมีจุดของการอึดอัดกดดันภาระติดขัดต่างๆอุปสรรคต่างๆค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากในวันที่6ตุลาคมในเวลา 9:06 น.ดาวพุธของคุณจะทำการหลุดพ้นจากการเพ่งเล็งดวงชะตาของคุณคือดาวตนุรักษ์คือราหูของคุณนั่นเองทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเริ่มคลี่คลายขึ้นเริ่มราบรื่นขึ้นเริ่มพ้นจากความกดดันมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณเริ่มที่จะพ้นจากในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆและก็สภาวะจิตใจของชาวราศีกุมเองก็จะรู้สึกว่ากลับมาปลอดโปร่งอีกครั้งเกิดขึ้นนั่นเองครับหลังจากในวันที่6ตุลาคมเป็นต้นไปซึ่งนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของดาวเสาร์เองก็ยังเกาะกุมดวงชะตาของชาวราศีกุมอยู่ดาวเสาร์มาจากภพวินาศนะครับก็ถือว่านะครับวินาศกุมตัวทำให้คุณเองก็อาจจะมีเรื่องราวของความไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นสักเท่าไหร่มีเรื่องราวของการคิดเยอะคิดมากหรือจิตใจดูภาวะพะวงมีเรื่องให้เราแบบว่าไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับมันเหมือนกับสิ่งต่างๆมันทำให้เราทุกข์เกิดขึ้นได้อยู่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ยังดีครับที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์เองยังติดตำแหน่งองค์เกณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นนะครับความโทษทุกข์ตรงนั้นมันก็เลยไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายมันก็ยังเป็นแค่จุดของความรู้สึกต่างๆแค่นั้นเอง ซึ่งปกตินะครับถ้าเกิดเป็นภพเรือนของคนอื่นๆดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกเวลาก่อกลุ่มลัคนาใครจะทำลายนะครับให้ตัวของบุคคลคนนั้นค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ใหญ่เลยทีเดียวแต่สำหรับชาวราศีกุมเองก็ถือว่าโชคดีหน่อยที่ดาวเสาร์เองถือว่าเป็นเจ้าเรือนเดิมในพื้นฐานชะตาอยู่แล้วและอย่างหนึ่งดาวเสาร์ก็ยังติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์อีกด้วยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทุกข์ต่างๆที่เข้ามาอาจจะมีบ้างแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถหาทางที่จะปลดล็อกหรือหาทางที่จะเอาทางรอดต่างๆให้มันผ่านไปได้อยู่ดีต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกุมก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับหรือการงานของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนพันธุถือว่าคุณเองนะครับจะมีการงานที่ค่อนข้างมั่นคงกันเลยทีเดียวมีการงานที่ลงหลักปักฐานได้ดีมีการงานที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้กับเขาเลยทีเดียวครับช่วงเวลานี้การงานของคุณถือว่าราบรื่นกันเลยทีเดียวแต่พอหลังจากในวันที่19ตุลาคมในเวลา 8:06 น.
ดาวการงานของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริมันก็จะทำให้ในเรื่องราวของการงานของคุณนั้นจะเริ่มติดขัดปัญหาจะเริ่มมีเรื่องราวของการที่จะต้องมีอุปสรรคภาระต่างๆเข้ามาทำให้การงานของคุณจะมีเกณฑ์การแข่งขันก็ได้หรือรูปแบบของการที่เรียกว่าการงานมีความไม่ลงตัวมีความล่าช้ากับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการงานอยู่ๆก็อาจจะเกิดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวการงานเองนอกจากอยู่ในเรือนอริแล้วเขาก็ยังติดตำแหน่งเป็นนิจอีกด้วยนิจก็คือจุดของการอ่อนด้อยอ่อนค่าหรือนะครับไม่มีคุณค่าเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ในเรื่องการงานของคุณในช่วงเวลานี้ดูอ่อนแอดูไม่ค่อยมั่นคงดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายสักเท่าไหร่กับเขานั่นเองก็ต้องรอคอยไปหน่อยเพราะช่วงจังหวะของชีวิตของคุณในช่วงนี้อาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดนิดนึงเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่คุณรอคอยอยู่นั่นเอง แต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าพอมองย้อนกลับไปดูในภพเรือนของสุภะหรือเรือนของความสำเร็จยังมีดาวศุกร์ที่เป็นตัวช่วยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ของคุณสุภะเป็นเกษตรความเกษตรนะครับก็คือจะสามารถที่จะสามารถผ่านพ้นเกี่ยวกับในเรื่องราวของการอ่อนแอของดวงดาวต่างๆหรืองานที่ติดติดขัดขัดสุดท้ายคุณก็จะสามารถคลี่คลายแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆลงไปได้จากพลังงานของดาวศุกร์ที่แข็งแรงเกิดขึ้นนั่นเองแต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าก่อนหน้านั้นในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับก่อนที่ดาวอังคารจะย้ายในเวลา 7:07 น.ดาวศุกร์ได้ทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานของคุณแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นศุกร์มาจากภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จฉะนั้นนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะของชีวิตการงานของคุณนั้นถือว่าได้การ support จากดาวศุกร์ซึ่งถือว่ามาพบจากภพเรือนของความสำเร็จนั่นเองถึงแม้ศุกร์นะครับจะเป็นตำแหน่งเป็นปลาก็จริงแต่ก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธาตุน้ำอย่างเรือนของราศีพิจิกนั่นเองยิ่งหลังจากนั้นนะครับในวันที่ 24 ตุลาคมดาวพุธเองก็ตามมาสมทบในเรือนของธาตุน้ำอย่างเรือนพิจิกอีกด้วยทำให้ดาวศุกร์กับดาวพุธเวลาอยู่ร่วมกันอยู่ในเรือนของธาตุน้ำตรงนี้เท่ากับว่าจะได้คู่อสีติธาตุจะเป็นการเกื้อกูลเกื้อกล่อมทำให้การงานของคุณก็จะมีเหตุปัจจัยในการก่อเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นต่อให้การงานของคุณจะมีจุดอ่อนแอหรือมีจุดไม่แข็งแรงมีจุดปัญหาภาระติดขัดเกิดขึ้นก็จริงแต่มันก็ยังมีดาว support จากทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์เข้ามาเป็นตัวช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันติดติดขัดขัดอยู่หรือปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาอยู่มันก็เกิดการแก้ปัญหาและก็ผ่านไปได้หมดนั่นเองแถมยังมีเรื่องราวดีๆเติบโตขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวศุกร์เองก็มาจากภพสุภะความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองดาวพุธเองก็มาจากภพปุตตะเหตุการณ์ดีๆเหตุการณ์ใหม่ๆก็เกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังงานใหม่ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่งานใหม่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่มันอาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยมั่นคงนักหรือเป็นงานที่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ถือว่าการงานของคุณนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรแน่นอนถึงแม้ว่าจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าดาวประจำตัวด้านการงานอ่อนแอมากๆก็ตามเพราะตัวช่วยอย่างศุกร์กับดาวพุธเองมา support คุณทันเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ในเดือนนี้ถึงแม้ว่าชาวราศีกุมเองอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องการงานบ้างแต่มันก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกุมก็คือดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพันธุ พันธุก็คือรากเหง้าของรากฐานชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของทรัพย์สินหรือว่าถิ่นฐานหรือในเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินใหญ่ๆของคุณก็แล้วแต่ช่วงเวลาจังหวะนี้ของชาวราศีกุมเองคุณอาจจะมีเรื่องราวของการที่อยากจะได้ทรัพย์เกิดขึ้นหรือคุณก็มีเกณฑ์การที่จะขายทรัพย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ใครเองที่คาดหวังเกี่ยวกับการขายทรัพย์สินที่ต้องการเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้หรือนะครับรอคอยโอกาสเกี่ยวกับการที่คุณจะสามารถได้ทรัพย์ใหม่ๆคุณก็จะได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเรียกได้ว่าดาวการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุมันเป็นลักษณะของการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนั่นเองหรือการได้รับลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครที่อยู่สายนี้หรือใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างทรัพย์สินในช่วงเวลานี้หรือขายทรัพย์สินในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเอง ยิ่งจังหวะของการที่พฤหัสเองเพ่งเล็งกับทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นหนักดีๆเลยทีเดียวครับที่จะทำให้คุณเองจะมีโอกาสที่จะโชคดีเกี่ยวกับการเงินการได้เงินก้อนใหญ่การได้เงินก้อนโตการเงินที่จะสามารถมีจุดของการสะพัดเกิดขึ้นได้สำหรับในเดือนนี้เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเกิดขึ้นหลังจากดาวศุกร์ย้ายก็คือหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองทำให้ชาวราศีกุมเองนะครับสถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณจะเริ่มคลี่คลายและก็ดีขึ้นหลังจากวันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไป ส่วนนะครับพอมาย้อนกลับไปดูในภพกดุมภะเองก็เจอกับราหูที่เข้ามาอยู่ในเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณมันก็ยังมีรายจ่ายเยอะอยู่ทำให้คุณเองนะครับชาวราศีกุมต่อให้คุณจะหาเงินได้เก่งหาเงินได้คล่องมีเงินก้อนใหญ่มีเงินก้อนโตเข้ามาคุณก็จะมีจุดรั่วไหลเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นหรือสุดท้ายก็จะมีเหตุปัจจัยในการที่จะต้องจ่ายเงินออกไปกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของรายจ่ายสักหน่อยมันอาจจะเข้ามาให้คุณนะครับมีเรื่องราวหรือมีจุดของการที่จะเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้นได้อยู่เพราะราหูก็ถือว่าอยู่ในจุดของการที่พร้อมค้นทรัพย์เกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นถือว่านะครับในเดือนนี้เป็นจุดจังหวะที่คุณอาจจะมีจุดของการติดติดขัดขัดมีปัญหามีจุดของการไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณคือดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะทำให้ความรักของคุณอาจจะดูจืดชืดจืดจางอาจจะเป็นประเด็นอาจจะเป็นปัญหาใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักช่วงเวลานี้ก็จะทำให้คุณเองมีเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้น ยิ่งดาวเสาร์เองก็มาเกาะกุมชนชะตาของคุณก็จะทำให้คุณเองก็มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นในเรื่องของความรักยิ่งดาวราหูเองก็เพ่งเล็งกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่รักอีกมันก็จะทำให้ความเป็นคู่รักของคุณระหว่างคุณกับคู่ครองมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นมีเรื่องราวของเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะเกิดขึ้นจนถึงวันที่17พอหลังจากในวันที่17เวลา 22:57 น.ดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลเรียกได้ว่าดาวความรักก็จะผ่านพ้นจากจุดความเป็นอริความเป็นอุปสรรคความเป็นปัญหาแล้วเรียบร้อยทำให้อุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับความรักก่อนหน้านี้ความตึงเครียดเกี่ยวกับความรักก่อนหน้านี้ความไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับความรักก่อนหน้านี้ได้ถูกขจัดให้หมดไปทำให้เรื่องราวของความรักถูกสะสางทำให้ชีวิตรักของคุณเริ่มดีขึ้นคลี่คลายขึ้นจากความกดดันคลี่คลายขึ้นจากประเด็นปัญหาต่างๆทำให้คุณเองก็จะสามารถมีเรื่องราวของความรักที่กลับมามีความชื่นมื่นได้อีกครั้งพอภพเรือนของอาทิตย์ที่โคจรเข้าไปอยู่เป็นภพเรือนของสุภะหรือภพเรือนของความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเอง แต่เนื่องจากว่าดาวความรักของคุณติดตำแหน่งเป็นนิจหรือตำแหน่งที่ต่ำต้อยด้อยค่าฉะนั้นคนที่โสดอยู่ถึงแม้จะอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่คุณก็ยังคาดหวังยากนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่การเริ่มต้นกับความรักยังไม่ก่อตัวขึ้นมานั่นเองเพราะดาวความรักยังอยู่ในจุดที่อ่อนแอทำให้ตลอดทั้งเดือนของคนโสดคุณยังไม่เจอกับจุดของความประสบความสำเร็จได้ด้วยนั่นเองแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักของคุณก็ค่อยๆคลี่คลายมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีเรื่องราวของการที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้ดีเลยทีเดียวและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับที่ถือว่าคุณก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานให้คุณได้มีโอกาสในการต่อยอดพัฒนาการงานเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับที่จะทำให้คุณเองจะมีรูปแบบของการเงินที่คุณขับเคลื่อนหาเงินได้คล่องกันเลยทีเดียวมากกว่าเดิมแต่เพียงแค่ว่าจุดรายจ่ายก็ต้องระวังเช่นเดียวกันเพราะว่ายังมีเหตุปัจจัยในการที่คุณพร้อมที่จะเก็บเงินไม่อยู่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้นั้นก็อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณเพราะมันอาจจะมีจุดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่อาจจะทำให้คุณเองมีความไม่ค่อยเข้าใจกันกับในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่แต่พอในช่วงของครึ่งเดือนหลังเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายเกิดขึ้นนั่นเองส่วนคนโสดก็อาจจะทำใจนิดนึงสำหรับในเดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะของคุณนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักก็ไม่ได้มีจุดอะไรที่เสียหายเกิดขึ้นแถมยังมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้มากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชาวราศีกุมสำหรับในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ใช้ได้หรือเป็นเดือนที่ดีพอประมาณเลยทีเดียวสำหรับคุณนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ